สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงนะคะ สิทธิมนุษยชน สิทธิมนุษยธรรม สิทธิเสรีภาพนะคะ ภราดรภาค ความเสมอภาคนะคะ ที่เราพูดถึงนี่แหละค่ะ ประชาธิปไตยต่างๆนานานี่แหละค่ะเนาะ ถ้าประชาธิปไตยเรียกร้องจะเอาให้เต็มใบนี่มันไม่มีหรอกค่ะนะคะ ไม่มีหรอก ไม่มีจริงในโลกใบนี้ แม้แต่คำว่าสิทธิความเท่าเทียมต่างๆเนี่ย มันก็ยังไม่มี มันไม่มีจริงในโลกใบนี้ ไม่งั้นเราจะเห็นเหรอ เห็นจากการกระทำต่างๆที่เกิดขึ้นของคนบนโลกใบนี้แหละค่ะ หรือของแต่ละประเทศบนโลกใบนี้ ถ้าบอกว่าสิทธิเสรีภาพความเท่าเทียมกันเนี่ยนะคะ ภราดรภาคอะไรก็แล้วแต่ที่พูดถึงกันอ้างถึงกันเนี่ย ถ้าตัวเราไม่ทำก่อนไม่มีให้ใครเนี่ย มันจะไม่มีสิ่งนั้นเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ต่อให้เราทำอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ย แต่ฝ่ายอื่นไม่ทำด้วยเนี่ย มันก็ไม่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอยู่แล้ว และสิ่งที่เราเห็นในสังคมโลกใบนี้เนี่ย ความเท่าเทียมสิทธิเสรีภาพ ความเสมอภาคนะคะ ภราดรภาคต่างๆนี่แหละค่ะ ที่เราเรียกร้องกันนะคะ ฝังในหัวไว้นี่แหละว่ามันต้องเกิดขึ้น มันต้องมี มันต้องเป็น มันต้องใช่นะคะ แต่สิ่งที่เราเห็นมันตรงข้ามกันหมดเลยนะคะ แม้แต่สกุลเงินมันก็ยังไม่เท่าเทียมกัน สกุลเงินแต่สกุแต่ละสกุลเงินเนี่ย มันยังราคาไม่เท่ากัน ประเทศแต่ละประเทศเนี่ย ไม่งั้นจะมีคำว่ามหาอำนาจ ประเทศโลกที่สาม ออกจากปากของหลายๆคนเลย ไม่งั้นจะมีนะคะ ประเทศใหญ่ชี้นิ้วประเทศเล็กต้องทำอย่างนี้ ต้องทำอย่างนี้ ต้องทำอย่างนี้ ก็เพราะมันไม่มีความเท่าเทียมไง นี่คือความจริงของโลกใบนี้ อย่าโลกสวยเลยคำว่าสิทธิมนุษยชน หากเราไม่มีให้ใครด้วยใจอันบริสุทธิ์เนี่ย สิทธิมนุษยชนที่เราไม่สามารถจะทำอะจากใจและออกไปโดยไม่มีขีดจำกัดเนี่ย โดย ทั่วโลกอะ ในเมื่อวันหนึ่งสิ่งที่เราทำ มันตรงข้ามกับปากที่เราพูด ว่าทุกคนต้องได้ นะคะ สิทธิเท่าเทียมกันนะคะ หรือ มนุษยธรรมต้องเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ให้เท่าเทียมกันเนี่ย เมื่อการกระทำกับคำพูดมันสวนทางกันเนี่ย คนในสังคมก็ย่อมมองเห็น การกระทำบ่งบอกเจตนาเสมอ สิ่งที่เราทำลงไป เราก็คิดว่าเราดี แต่เรามองไม่เห็นในสิ่งที่เราทำ คนอื่นอาจจะเห็นว่า เราทำสิ่งนี้เราคิดว่าเราทำดี แต่คนอื่นมองอาจจะไม่ดี ไม่ดีดีนะคะ ในสิ่งที่เราทำก็ได้ นะคะ เพราะเราคิดว่าเราทำถูกต้อง แต่บางอย่างเราก็อาจจะไม่ถูกต้อง กับคนอื่นเสมอไปนะคะ ก็เหมือนที่เราเห็นนั่นแหละค่ะว่าการเลือกข้างหรือเอียงข้าง มันคือเจตนาบ่งชี้ ในสิ่งที่เราทำนั่นแหละค่ะ ก็เหมือนกรณีไทยเขมร ไทยโดนเขมร ยิงอาวุธหนักเข้าบ้านเรือนประชาชนเนี่ย ทั้งๆที่ไทยก็คือมีปัญหากับเขมรสู้รบกันเนี่ย นะคะ ทหารไทยเรากับทหารเขมรเนี่ย มันต้องอยู่ในกรอบของการสู้รบกันนั่นแหละค่ะ แต่สิ่งที่เราเห็นคือ เขมร ยิงบ้านเรือน ยิงโรงเรียน ยิงโรงพยาบาล ยิงชุมชนหมู่บ้านเนี่ย ยิงเซเว่น เด็กแปดขวบต้องจากไปเนี่ย แต่สิทธิมนุษยชนต่างๆ ไม่เคยออกมาพูดว่า เขมรทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะ เพราะยิงโรงพยาบาล ยิงโรงเรียนที่มีนะคะ การสอนให้ผู้คนได้รู้ ได้เข้าใจนะคะ ในอนาคตข้างหน้าที่จะพัฒนาประเทศของตัวเองนี่แหละ แต่ กลับถูกเลือกข้าง แต่พอไทยทำ เพื่อยับยั้งในสิ่งที่เขมรทำ ไม่ให้มันลุกลาม ไม่ให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน ไม่ให้ประเทศไทยต้องถูกรุกราน แต่นักสิทธิต่างๆ กลับออกมาประณามไทยเนี่ย ว่าทำไม่ถูกต้องไปรังแกเขมร ไปละเมิดสิทธิมนุษยชนของเขมร แต่ไม่เคยได้ยินว่าเขมร ทำไมมา ละเมิดสิทธิมนุษยชนของคนไทยเลย เมื่อคุณเป็น องค์กรสิทธิมนุษยชน ลำเอียงแบบนี้ จะให้เรานะคะมั่นใจว่าคำว่าสิทธิมนุษยชนที่ต้องเท่าเทียมกันเนี่ย มันจะมีได้ไง ในเมื่อใจเราเอียงไปแล้วอะ ก็ไม่ ไม่ควรจะเรียกตัวเองว่าสิทธิมนุษยชนหรือคนที่อยู่ในองค์กรสิทธิมนุษยชนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ ทำเพื่อชาติบ้านเมืองไม่ใช่ชาติอื่น นะคะเห็นชาติอื่นดี ปกป้องชาติอื่นแต่หันมาเหยียบคนในชาติ จะเรียกว่านะคะ สิทธิมนุษยชนแบบไหนล่ะเจอกันใหม่นะคะ